ไร้เมล็ดโดยธรรมชาติ ตัวนี้ เอส สี่ แปด
อ่ะโอเคเอาเอาเอาสายพันธุ์แรกก่อน
ตัวนี้ เอส สี่ แปด สายพันธุ์ คือไร้เมล็ดตัวนี้นะครับ ยังยังไม่เต็มที่ยังไม่เข้าสีเต็มที่นะครับ
อืมครับ
อันนี้ใหญ่นะใหญ่กว่านิ้วมืออีก
ครับ
เอส สี่ แปด
ครับทราบว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ใหม่
ใช่ครับ ตัวนี้ เอส สี่ แปด มานี้ก็คือตัวนี้ Super Sweet ไร้เมล็ดเท่ากันครับ ไร้เมล็ดตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้วิสซิงเกอร์ วิสซิงเกอร์ ตัวนี้จะมีเสน่ห์คือเขาดกดกมากๆจนอันนี้คือเอาเด็ดทิ้งไปบางส่วนแล้วนะเนี่ยครับ ดกมากๆเลยตัวนี้วิสซิงเกอร์ตัวนี้ก็ปลูกง่าย คือที่เอามาปลูกเนี่ยคือง่ายๆทั้งนั้นครับ มีแต่สายพันธุ์ง่ายๆคือสำเร็จมาแล้วทั้งนั้น วิสซิงเกอร์ ตัวนี้ก็ เอส สี่ แปด อีก เอส สี่ แปด ครับ ตัวนี้แลมโบ แลมโบ
แลมโบ
ครับ
อ๋อแลมโบ
ยังน้อยกับเข่าสีแล้ว ตัวนี้มา เอส สี่ แปด อีก เนี่ยพวกนี้ก็เกือบโลแล้วครับ เราตั้งไว้ที่สองร้อย
สองร้อยบาทต่อโล
ครับคือคือขันต่ำ ตัวนี้ เอส สี่ แปด เราตั้งไว้ที่สองร้อย
อันนี้ก็เกือบโลนะครับ
ครับเจ็ดแปดขีดละตัวนี้ไว้มะละกา ตัวนี้เอกลักษณ์เขามันจะเป็นสีเขียวๆบ่บ่เปลี่ยนสีครับ แต่ว่ารสชาติเขายังเปรี้ยวอยู่ ยังไม่เข้าสี เราจะเน้นในเน้นเป็นแฟนซีนะครับเวลา ลูกฟาร์มมาหรือว่า นักท่องเที่ยวมาจะได้เห็นหลายๆสายพันธุ์
คือนี่เราหยิบกินได้เลยบ่ครับ
ได้แต่ว่ามันเปรี้ยวลองซิมเบิ่งก็ได้
บ่บ่บ่มีสารพิษเหรอครับ
ถามว่าสารพิษเท่ากับ ช่วงเปิดสวนสองเดือนเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ ตัวนี้ แลมโบตัวนี้แลมโบ
แลมโบ
แลมโบ เพราะว่าเราเราเป็นรอบแรกเราไม่ได้เอาไว้เยอะ ถ้าเป็นรอบสองมัน ทำไมว่าไม่เอาไว้เยอะเพราะว่ามันจะแพ้ต้นมันมันรอบแรกนะครับ แต่ถ้ารอบที่สองก็คือปล่อยไว้เต็มที่เลย
เป็นการให้ผลผลิตปีแรกว่าซั่นเนาะครับ
แม่นครับในรอบแรก ตัวนี้ก็เป็น เอส สี่ แปด อีก เอส สี่ แปด อีก สังเกตเบิ่งนะครับต้นไหนต้นนี้ใหญ่เนี่ยลูกเขาจะใหญ่มากๆเลย
หมายถึงลำต้นเหรอครับ
<laughs> เนี่ยสังเกตเบิ่ง ลูกใหญ่ๆอาหารพ่อ
ครับ
เนี่ยครับพวกนี้เป็นโลเลยเนี่ย
อืม
<laughs> พวกนี้เป็นโลเลยเนี่ยนี่เงินสองร้อยเนี่ย สองร้อยคือขั้นต่ำเลยเนี่ย สองร้อยบาท บ่ได้ ตัวนี้ก็เป็น เอส สี่ แปด เราจะเน้น เอส สี่ แปด เยอะเพราะว่ามันปลูกง่าย ปลูกปลูกง่าย เดี๋ยววันนี้จะ ให้ทีมงานไปปลูกน้ำก็สิเป็นต้นนี้แหละอนุต้านี่ก็ปลูกง่าย
สี่แปด
เอสสี่แปด ทำไม อันนี้ก็เป็น เอส สี่ แปด อีก <laughs> แบบแบบ อันนี้พอได้แล้ว
นี่ไว้มะละกา
แต่ยังอมเปรี้ยวแล้วแล้วชิมเบิ่งครับ อมอมเปรี้ยวหน่อยหนึ่งนี่ตัวนี้ ออกมันจะออกเหลืองๆนะพอชิมได้อยู่
อืม
อมเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง
อืม แซ่บครับกรอบ
มันของเราเขามันจะกรอบเพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน แต่ ไม่ใช่ว่าไอเราไปว่าเขาหรอก สวนที่เขาทำเยอะๆน่ะ มันเหนียวหวานมันจะเหนียว เพราะว่าทำไมมันถึงเหนียวเขาพ่นสารเคลือบเหนียว เวลาใส่ปุ๋ยให้น้ำมันจะได้ลูกมันจะบ่แตกเขาเลยต้องเคลือบผิวมันของเราไม่ได้เคลือบผิว แต่ว่ามันจะดูแลยาก
อันอันอันนี้อันน้อยๆนี่ก็ข้างล่างก็ออกบ่ครับ
เมียนครับ <laughs> เดี๋ยวลืมมาที
อืม
ตัวนี้ เอส สี่ แปด อีกเราจะเน้น เอส สี่ แปด เยอะ เนี่ยเป็นโลกว่าเลยครับเนี่ย เนี่ยเงินโลเงิน สองร้อยสามร้อยเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ
ราคาประมาณนี้ครับสองร้อยสามร้อย
เนี่ยเนี่ยครับโลกว่าเลยนี่
แต่ว่าตอนนี้บ่เหลือแล้วนะครับ
ครับ ต้นนี้ก็ทำเงินได้ไป สามสี่พันแล้วเนี่ยต้นเดียวนี่ โลละ <laughs> โลละสองร้อย เนี่ยครับ บางทีเขาก็ซื้อไปไอ้ซื้อไปจัดกระเช้า
ครับ
จัดกระเช้าให้นายให้อะไรก็ว่าไป
ครับ
กระเช้าหนึ่งก็พันกว่าบาทหมดเด้องุ่นพวงเดียว องุ่นพวงเดียวพันกว่าบาท เอส สี่ แปด ของเราจะเน้น เอส สี่ แปด เยอะ อันนี้ก็
เอสซี แปดหรือ เอส ซี แปด
เอส สี่ แปด
เอส สี่แปด
ตัว S แล้วก็เลข สี่ แล้วก็เลขแปด
ครับ
เอส สี่ แปด Early Adora ซื้อเต็มเพิ่น
คือเอกลักษณ์ของเขาก็คือเขาทน แล้วรสชาติของเขาเป็นจั่งใดครับ เอกลักษณ์ของรสชาติ
รสชาติของเขาก็หวานคือคือคล้ายๆกับไอ้ไว้มะละกานะครับ
หวานกรอบไม่มีเมล็ด
แม่นนั่นแหละคือเสน่ห์ของเขาไม่มีเมล็ด ตรงนี้ก็ไว้มะละกาอันนี้แบล็กโอปอ แบล็กโอปอเราไม่ได้ลงไว้เยอะ
แบล็คโอปอ
แบล็กโอปอตัวนี้ก็ไร้เมล็ดโดยกำเนิด
งามเนาะครับ
ครับเนี่ย
ลูกกลมๆ
อันนี้ก็ยังอมเปรี้ยวอยู่
อ๋อไม่ไม่อุปกรณ์นี่จะจะ
แบล็กโอปอ
ลักลักษณะจะแตกต่างกว่าหมู่
ครับคือเขาไร้เมล็ดด้วย ถ้า ถ้ารอนานกว่านี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะหมดก่อน
<chuckles>
<laughs> ย้านบ่ได้ถ่ายทำ
ช่วงนี้ตรุษจีนนำเนาะครับ
แม่นครับ
คนแฮ่งมักองุ่นนี่
องุ่นเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์เดะ
อืม
เพราะว่าถ้าไหว้เจ้าปุ๊บเนี่ย เขาจะนึกถึงองุ่นก่อนเลย อันดับแรกเลย
ครับ
ต้น ๆ เลยแหละ องุ่น พวกองุ่นเนี่ย
เป็นพืชมงคลนำเนาะครับ
ทางพู้นก็สิมี ส่วนมากเราจะเน้น มีตรงเนี้ยทั้งหมดมีเจ็ดสายพันธุ์ อยู่ในโรงเรือนเนี่ย
ครับ
มีเจ็ดสายพันธุ์
อันนี้ต้น ต้นเล็ก ๆ นี่ก็คือเป็น เป็นรถที่เราจะปลูกขึ้นอีก
ครับ ปลูก ปลูกเพื่อให้ดูตัวอย่างนะครับ ที่บางทีมีหน่วยงานมาก็ปลูก ก็เลยบ่
อันติด ติดไว้นี่คือเป็นชื่อของเจ้าของหรือว่าอันใด
เป็น เป็น เป็นชื่อของเขาเองเลย
อ๋อเป็นชื่อของเขา อ๋อ
ใช่ครับ นี่แหละอย่างที่นี่เห็นไหม
เป็นชื่อสายพันธุ์
อันนี้สายพันธุ์อนูต้า
อืม
เวลา เวลา เวลาทางลูกฟาร์มหรือว่าทางเขาซื้อไปเนี่ย เขาจะรู้ว่าเป็นสายพันธุ์นี้
ครับ
เผื่อเวลาเขาติดตาอะไรขึ้นมา เขาก็จำ จำชื่อนี้ไปตลอดเลย
อือฮึ
มันจะได้ตรงปก ตัวนี้ต้องจำให้ ให้ดีเลย ชื่อเขา อย่างต้นนี้ก็จำไว้ให้ดีเลย ต้องเป็นไว้มะละกา
ครับ
เวลาเราจะทำขายขึ้นมาเราก็ต้องจำชื่อไว้ด้วย ถ้าเผื่อวันหลังมาปุ๊บ <chuckles> มันจะลำบาก ถ้าเราทำการติดตาขายขึ้นมา
อืม
มันเป็นธุรกิจขึ้นมาแล้ว
ครับ
<chuckles>
ที่มาเว้าเรื่องการปลูกนะครับ การปลูกนี่เราปลูกจั่งใดแล้วกว้างคูณยาวเท่าใดหรือว่ามีข้อจำกัดอิหยังบ่
เรื่องการปลูกนะครับ เพราะว่าระยะ ระยะห่างของแถวนี่ ขั้นต่ำนี่คือต้องเป็นสองเมตร จากเนี่ยระยะห่างของ ของแถวเนาะ
สอง เมตร
นะ สี่เมตร อย่างต่ำ จากเสาเนี่ยมาเนี่ยต้องให้สี่เมตร แต่ว่าระยะห่างของต้นเนี่ย
อืม
แล้วแต่คนชอบเลย เขาจะเอาเมตรหนึ่งก็ได้ ห้าสิบเซนก็ได้ หรือสองเมตรก็ได้ ระยะห่างของต้นน่ะ แต่ว่าระยะ แต่ว่าระยะห่างของ ของแถวอะ อย่างต่ำต้องให้ได้ที่สี่เมตร ทำไมต้องให้ได้สี่เมตร
ครับ
เพราะว่าอันเนี้ยเป็นลำต้นเนาะ พอเราตัดปุ๊บ อันเนี้ยจะกลายเป็นกิ่งอาร์มแล้ว กลายเป็นกิ่งอาร์ม
ครับ
จากเล็กๆปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นกิ่งเคน ถามว่าทำไมถึงต้องให้เอาไว้อย่างต่ำที่สี่เมตร เพื่อที่จะให้แขนซ้ายแขนขวาเขาเนี่ย ให้มีพื้นที่เลื้อย ให้ ให้เขาเลื่อยได้นะครับ
คือเขาจะแผ่ออกทาง
ใช่ครับ
ข้าง ๆ
ให้มีเขามีพื้นที่ ไม่ใช่ว่าเอาไว้แค่เมตรเดียวเขาก็ไปไหนไม่ได้แล้ว อันเนี้ยเรียกเขาแพ้มาเนี่ย จากเนี้ยไปเกือบสองเมตรเนี่ย ฝั่งนู้นอีกสองเมตร คือการทำงานขององุ่นปุ๊บเนี่ย อันนี้คือบอกเคล็ดลับเลย อย่างอย่างเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันยังเป็นต้นอยู่นะ เป็นลำต้น พอเราตัดยอดเขาปุ๊บเหลือไว้สองข้าง
ครับ
จะกลายเป็นกิ่งอาร์ม พอกิ่งอาร์ม พอกิ่งอาร์มออกปุ๊บอันเนี้ย เขาเขาเรียกกิ่งแขนงเหรอครับเนี่ยกิ่งแขนง
กิ่งกิ่งแขนง
กิ่งแขนง ก็คือ ลำต้นผลิตกิ่งอาร์มกิ่งอาร์มผลิต กิ่งแขนง กิ่งแขนงถึงผลิตช่อผลิตลูก ถ้าถ้าเขาซื้อไปอย่างเดียวปล่อยไปอย่างเดียวมันบ่เป็นหน่วยเด้ ต้องเลี้ยงกิ่งแขนงให้มันได้ ต้องเลี้ยงกิ่งอาร์ม ก็คือกิ่งอาร์มเป็นท่อส่งอาหาร มีหน้าที่ผลิตกิ่งแขนงกิ่งแขนงพวกนี้ถึงผลิตหน่วยผลิตช่อดอกให้เขาได้ ถ้าซื้อไปแบบนี้ปุ๊บปล่อยไปเนี่ยมันบ่เป็นหน่วย
ครับ
อันนี้คือคนบ่ฮู้ ซื้อไปปุ๊บก็ปล่อยไป
ก็ขวางไว้ครับ บ่ขึ้น
บ่เขาก็คิดว่ามันคือบักม่วงบักหยังมันบ่แม่น ต้องเลี้ยงกิ่งอาร์มให้ได้เลี้ยงกิ่งเคนให้ได้ มันถึงจะได้ผลผลิต เนี่ยเลี้ยงกิ่งพวกเนี้ยไว้เยอะๆเลยนะ แล้วเขาจะได้ผลผลิตเยอะ เลี้ยงกิ่งเคนไว้เยอะๆ กิ่งเคน มันถึงจะออกลูก กิ่งนี่มันบ่เป็นหน่วยเด้นี่ กิ่งอาร์มเนี่ยครับแล้วตัวลำต้นก็บ่เป็นหน่วยเด้ ที่คนตายน้ำตื้นก็คือซื้อไปลงดินปุ๊บเนี่ยปลูกไปปุ๊บเนี่ย ปล่อยไปเลยอ้อมสวนเลย มันบ่ออกผลผลิต เราต้องเลี้ยงกิ่งอาร์มให้ได้กิ่งเคนให้ได้ เราถึงจะได้ผลผลิตอันนี้คือหลักการของการปลูกองุ่นเลยครับสำคัญ ต้องต้องทำการศึกษาก่อนว่า บางคนก็บ่ฮู้จักแม้กระทั่งองุ่นป่าบ่ฮู้จักซ้ำ เนี่ยองุ่นป่ามันจะแตกต่างกันนะครับใบองุ่นป่าจะขนๆบ่ล่ะ
อืม
อันนี้องุ่นบ้านเขาจะเงาเลยนะใส แตกต่างกันเด้ บางคนบ่ฮู้ก็ซื้อไปแต่อันนี้เอาเนี่ยไปปลูก
ครับ
เด็ดอันนี้ทิ้งก็มี
อืม
<laughs> บางคนก็ถามว่า ก็คือบ่เลี้ยงก็คือบ่เอาองุ่นนี่ลงดินไปโลดก็มันลงบ่ได้มันหาอาหารบ่เป็น มันบ่รอด มันปลูกได้มันก็บ่รอด ก็เลยต้องผ่านองุ่นป่า แล้วก่อนที่เราจะเอาผลผลิตเนี่ยเราก็ต้องมีการสะสมอาหารให้เขา งดน้ำให้เขา แล้วก็ทำการพรุนนิ่ง ภาษาองุ่นจะเอิ้นพรุนนิ่งพืชทั่วไปก็เอิ้นตัดแต่งกิ่งนั่นแหละ เขาถึงจะออกผลผลิต แต่ว่าคันมาอยู่สวนเนี่ยสอน แบบละเอียดเลยจนถึงขนาดได้ผลผลิตแบบนี้เลย สอนฟรีพร้อมบอกฟรีหมดเลยแถมคู่มือนำ มีคู่มือให้ด้วย ถ้าผ่านมาทางถ้า ถ้าบอกว่าผ่านทางรายการเราเนี่ย แจกฟรีคู่มือ
โอเค
อันนี้ถ้า ถ้าท่านน้องๆนะ
ครับ
แถมคู่มือให้พร้อม
ครับ
นี่แหละ แถมคู่มือให้ด้วยแล้วก็สอนให้ด้วยจนเป็นจนได้ผลผลิตพุ่นแหละ
ต้นหนึ่งนี่มันอยู่ในอายุอายุขององุ่นนี่อยู่ได้จักปีครับ
ขั้นต่ำเลยต่ำสุดเลยสิบห้าปี
ถ้าเราดูแลดีๆนี่
ถึงสามสิบปี
ขั้นต่ำสิบห้าปีเลยบ่
แม่นครับขั้นต่ำสิบห้าปีคือปลูกอยู่ยาวๆเลย
ต้นหนึ่งอะ ครับ
ยิ่งต้นใหญ่ไปผลผลิตก็ยิ่งหลาย
ครับยิ่งใหญ่ผลผลิตหลายออกมาหลายเท่าเนาะ
ครับ แม่นเพราะว่ากิ่งก้านสาขาเขาจะเยอะ
ครับ
การประสิทธิภาพหาอาหารเขาจะเพิ่มขึ้นคือของอาจารย์น่ะของอาจารย์พี่เนี่ยแหละยี่สิบปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมตอนนี้นะแกปลูกมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นบ่าวนั่นน่ะ
อืม
<laughs> ตอนนี้จนเฒ่าแล้วก็ยังเก็บกินเก็บขายได้คือเก่าอยู่และที่สำคัญเราบ่ต้องเราไม่ต้องไปนั่งผสมเกสรเด้
อ่า
คือตัดแต่งกิ่งพุนนิ่งเสร็จสรรพบ่ต้องไปนั่งผสมเกสรคือพืชบางชนิดนะบ่คือพวกเมลอนไม่หยังต้องไปนั่งผสมเกสรให้เขาเนาะต้องใส่แมลงหยังมาซอยไม่ต้องเลยเขาจะผสมเกสรของเขาเองเลยเขาจะอัตโนมัติเลย
อืม คือเราปล่อยปล่อย ปล่อยไว้ในโรงเรือนจั่งซี้ เขาขึ้นลูกได้เอง
แม่นครับก็ก็คือพวกเนี้ยพวกที่มันกำลังทยอยออกมามันก็บ่ต้องมีหยังมาผสมเกสรมันเลยนี่แหละข้อดีของเขาตัดแต่งกิ่งเสร็จก็รอรอขายเลยไม่ต้องไปนั่งเกสรตัวผู้ตัวเมีย <laughs> เสียเวลาคือเสน่ห์ของเขาก็หลายอย่างและที่สำคัญน่ะสำคัญมากๆเลย
ครับ
เราต้องการให้เขาออกใส่เทศกาลใช่ไหมครับปีใหม่สงกรานต์เนี่ย
ครับ
เราก็กำหนดไว้เลยเนี่ยจะเอาใส่สงกรานต์เนี่ยอย่างสวนไหนจะเอาใส่สงกรานต์ก็คือกำหนดเลยสี่เดือนให้ออกใส่สงกรานต์กำหนดได้
ก็คือปลูกก่อนหน้าสี่เดือน
แม่นแต่ถ้าเราไม่พร้อมที่จะจะให้เขาออกผลผลิตอ่ะเขาก็ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นทั่วไปเลย
ครับ
เลี้ยงต้นเขาต่อไปแต่ถ้าเราได้วันที่จะทำการเอาผลผลิตแล้วก็ใส่ปุ๋ยบังคับแล้วก็งดน้ำตัดแต่งกิ่งเขาถึงจะออกคือเสน่ห์ของเขามันถึงบ่มีคู่แข่งไงครับมันมันบ่ได้ออกฤดูกาลไปชนคือพืชสายพันธุ์อื่น
คือเราสามารถกำหนดได้เนาะครับ
แม่นครับและที่สำคัญจุดประสงค์เนี่ยเขาปลูกองุ่นมามาบ่บ่แม่นว่าขายผลอย่างเดียวขายปุ๋ยขายฮอร์โมนขายต้นพันธุ์หรือขายรีสอร์ทขายร้านอาหารเป็นร้านขายอาหารร้านขายกาแฟกาแฟ
ครับ
ต่อยอดได้หลายอ่ะครับอันนี้คือเสน่ห์ของเขาต่อยอดได้เยอะมาก
แต่ถ้าให้พี่นอก พี่ พี่น้อยมองนี่ก็คือว่าบ่มีคู่แข่งแน่นอน
บ่มีหนึ่งแหละบ่มี เพราะว่าจุดประสงค์บ่คือกัน
ครับ คือเฮ็ดได้หลากหลาย
แม่น แปรรูปได้เยอะมากมาก ทำวงทำไวน์ อาศัยว่าไอ้องุ่นดึงคนเข้า ดึงคนมา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่ใช่ว่าเฉพาะมีคนไทยที่สนใจ ต่างประเทศก็มาเยอะ คนมาต่างประเทศมาเยอะ ฝรั่งก็มา
คือต่างประเทศก็สนใจองุ่นของเรา
มาเที่ยวสวนเรานี่แหละ ฝรั่งนี่แหละมาเที่ยวสวนเรา จากแต่ก่อนที่ว่า องุ่นเป็นพืชเมืองนอก
ครับ เราคิดอย่างนั้นนะ
ที่
เราคิดอย่างนั้นครับ
เออ แต่ก่อนน่ะ
ครับ
คิดว่าเป็นพืชเมืองนอกที่ไหนได้ พวกเมืองนอกก็มาเที่ยวในไทย มาเที่ยวสวนฝรั่งที่ เอ้ย มาเที่ยวที่ไอ้สวนองุ่นในประเทศไทย
ครับ อืม
แล้วซื้อองุ่นเราอะขึ้นเครื่องไปกลับไปกินสหรัฐนู่น
ไป อ๋อ
ซื้อไปกินสหรัฐ <laughs> นอร์เวย์
อ๋อ แสดงว่ามายาคติที่แบบว่าองุ่นเป็นพืชเมืองหนาวเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
เราปลูกได้ในบึงกาฬเราปลูกได้ในไทยครับ
เออ นั่นแหละสิ่งที่ภูมิใจคือสามารถปลดล็อกความคิดคนไทยได้เยอะ
ครับ
มากๆ ว่าองุ่นไม่ใช่พืชเมืองหนาว และที่สำคัญองุ่นสามารถปลูกในประเทศไทยได้ดีด้วย
ครับ
ดียังไง ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีหิมะตกบ่เป็นหน่วยเดะ แต่ของเราเอาได้หมดปีเดะ
อืม
ถ้าหิมะตกเขามีปัญหาแล้ว
อืม ที่ว่าเมืองหนาวเนี่ยจริงๆไม่ชอบหิมะ
เออ ไม่ มันไม่ใช่ชอบเลย ถ้าสังเกตเบิ่งอะ ถ้าอากาศอบร้อนอบอ้าวเนี่ย องุ่นจะออกช่อออกดอกได้ดีมากๆเลย ประมาณว่าควบแน่นนะครับ แต่ถ้าหนาวๆองุ่นจะไม่ค่อยออกดอก เพราะฉะนั้นน่ะ คิดสมัยเลยองุ่นน่ะ ในทวีปเราปลูกดีที่สุดแล้ว ไม่มีหิมะละ ดีใจไปเลย หิมะบ่มีตกอะ ดีใจไปเลย แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศบ้านเราเนี่ยก็ มันก็บ่แตกต่างกันหลายดอกในประเทศไทย ในทวีปเรา บางคนจะถามว่า เอ้า อยู่เชียงใหม่ปลูกได้ไหม อ๋อ อยู่นครนายกปลูกได้ไหม ได้หมด ได้ทั้งหมด ขอให้มีใจรักที่จะปลูก อันนี้ก็อยากถ่ายทอดคือกัน มาโลด ความรู้ตายไปเอานำบ่ได้ดอก แต่ว่าไว้ทำเพื่อลูกเพื่อหลานเรา อย่างน้อยก็มีการสร้างอาชีพเกิดขึ้นแน่นอน และที่สำคัญน่ะ สำคัญมากๆเลย เราได้เห็นผลผลผลิตอย่างสายพันธุ์ที่มันลงเนี่ย พวกเนี้ย
ครับ
สี่เดือนออกลูกแล้ว นี่อนุต้าพวกเนี้ย เอส สี่แปด เนี่ย เห็นผลผลิตตั้งแต่สี่เดือน สี่เดือนห้าเดือนบ่ บ่ออก บ่ออกช่อให้เห็นเนี่ย รับประกันได้เลย ได้เห็นรอยยิ้มเลยล่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้อะ ส่วนมากจะเน้นเป็นสายพันธุ์นี่เด้อ ทำไมต้องเป็นเลือกสายพันธุ์นี่
ไว้มะละกา
ครับ
ครับ
มัน มันอร่อย มันอยู่คู่บ้านเรามานาน ก็เลยว่าอยากให้คนที่มาเที่ยวน่ะ อยากให้ปลูกตัวนี้เลย ปลูกง่าย ราคามาตรฐานบ่มีตก ของเราไม่ได้หวงไม่อะไรหรอก จับไปเลย นี่ครับ
พวงใหญ่นะครับ
ครับ พวงละเกือบโลนี่ นี่แหละ เราก็ทำหน้าที่ของเราปกติเลย มีงานประจำก็ทำไป ว่างๆก็มาเข้าแว็บมาเข้าสวนหน่อยหนึ่ง
ครับ พี่น้อยนี่เว้าคือง่ายนะครับ
ง่าย
<chuckles>
ถามว่าง่ายบ่ มัน พอเปรียบเทียบใส่พืชอย่างอื่นมันง่ายกว่าพืชแนวอื่นแหม
ครับ
เพราะว่า บ่ต้องไปนั่งโอ๋เขาหยังเขามากมาย บางสวนน้ำท่วมที่ ที่ฤดูกาลน้ำท่วมอะ
ครับ
สี่ห้ามื้อน้ำท่วม ท่วมมิดโรงเรือนเลย องุ่นบ่ตาย
อืม ทน
ทน
ครับ
สี่ห้าวันเนี่ยน้ำท่วมสี่ห้าวันอะ พอ พอน้ำลด ทำความสะอาดโรงเรือนก็ เขาก็ยังอยู่คือเก่า
ครับ
บ่ตายง่ายง่ายดอก เพราะว่าถึงก็สิย้อนกลับมาหม้องเก่าคือเก่าเนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ยมันถึงทน
ครับ
เพราะเถาวัลย์นี่แหละ
อืม เป็นองุ่นป่า
ครับ
ครับ
หาอาหารให้กิน ถึงทนต่อโรค
ครับ สุดท้ายพี่น้อย ฝากถึงเกษตรกรท่านอื่นที่อยากลองปลูก
ครับ
องุ่น
ครับ
นะครับ อยากเริ่มต้นการเป็นเกษตรกร ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่
ก็คือที่บอกแจ้งน้องไว้เมื่อกี้น่ะว่าต้องมีใจรักก่อน ถ้ามีใจรักก็ส่ำว่ามีทุนแล้วเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือแต่สิลงมือทำ ถามว่าลงมือทำอะ มันบ่ได้ลงทุนหยังมากมาย ถ้าเรายังไม่มั่นใจยังไม่ต้องลงทุน เราก็ซื้อตัวนี้ไปปลูกสักสามสี่ต้นก่อน ถ้าโอเคไปได้นะ เราค่อยลงทุนทำโรงเรือนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีทุน คุณก็ทำของคุณเองเลย ผมให้เป็นพี่เลี้ยงให้ได้ เป็นพี่เลี้ยงให้ได้ จริง ถ้าผ่านรายการของพวกเราเนี่ย เข้ามาหาเลย จะดูแลเป็นพิเศษเลย <laughs> ถ้าผ่านน้องน้องมานี่ จะดูแลให้เลย แล้วก็บ่ต้องไป เอ่อ ไปนั่งวิตกว่าเราจะเจ๊งตรงไหน จะขาดทุนตรงไหน ซื้อต้นพันธุ์เขาไม่กี่บาทหรอก บ่ถึงพันดอก ไปซื้อแนวอื่นหลายกว่านั้น มันก็บ่มีการสุ่มเสี่ยงที่จะเจ๊งดอก ลงทุนก่อนสามสี่ต้นก่อน เอาไปปลูกให้ได้ซะก่อน เออ มั่นใจแล้วนะ เห็นผลผลิตแล้วนะ ค่อยลงทุน ขยับไปเรื่อยๆ คือขั้นบันไดเนี่ยครับ บ่แม่นว่าลงทุน เออ อย่ายกตัวอย่างให้บางสวนนะ เขาทำ เขาทำเมลอน แต่ว่าเขามีลงทุนไปเกือบสิบล้าน สิบล้านเนี่ย เอ้า ทำเมลอนใช้ ใช้เงินวงเงินแค่สองสามแสน แล้วอีกสิบล้านมาจากไหน เขาไปเฮ็ดโครงสร้างใหญ่ใหญ่แบบหรูเลย แล้วก็ร้านกาแฟแบบหรูเลย ต้นทุนไปตรงนั้น ขาดทุนก็ตรงนั้น แทนที่เราจะเอาเงินตรงนั้นมาเก็บมาบำรุงเขา ใส่ปุ๋ยเขาให้ดีๆ แต่เอาเงินรั่วไหลไปทำที่อื่น พอลูกค้ามาเขาถ่ายรูปกับองุ่นกับเมลอนเขาก็เดินทางกลับ เขาไม่ได้เป็นโครงสร้างใหญ่เลย ถ้าจะเราอยากลงทุน อันนี้คือแนะนำเลยนะครับเด้อ ถ้ายังบ่มั่นใจ บ่อยากลงทุนก็ซื้อแค่ต้นพันธุ์นี่ไปปลูก แต่ว่าต้นพันธุ์ก็ต้องซื้อหาแหล่งที่ว่ามันมั่นใจที่สุด สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเป็นองุ่นแท้แท้ บ่โกงบ่หยัง ถ้าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็เข้ามาหาที่สวนนี้ก็ได้ครับ สามารถถ่ายทอดให้ฟรี บ่เอาค่าใช้จ่ายหยังดอก
เห็นว่าพี่น้อยต่อยอดได้เป็นเป็นการรับจ้างปลูกนี่มันมันจั่งใดครับพี่
การรับจ้างปลูกก็คือก็เฮ็ดตามที่เจ้าของทำประสบความสำเร็จมา โรงเรือนที่เฮ็ดก็เฮ็ดตามของเจ้าของนี่เลย ตามรูปแบบ ก็คือเวลาลูกฟาร์มมาเห็นจั่งซี้ หนูอยากได้แบบนี้นะ เสาแบบนี้ ที่สำคัญที่สุดเลยต้องได้เห็นแบบนี้ นี่แหละคือ คือจุดขายของเราเลย ที่ว่าถึงบ่มีคู่แข่ง ตัวนี้บ่มีคู่แข่งเลยการปลูกองุ่น เพราะว่าเราทำเสร็จปุ๊บปีหนึ่งหรือว่าช่วงต่อต่อไปเนี่ย เราจะวิ่งเข้าไปหาเขาหรือว่าส่งงานทาง ไลน์ ทางหยังอะครับ
อืม
จนกว่าจะได้ภาพแบบนี้ออกมาสวยสวยแบบนี้มา
อืม
ก็ตามที่เห็นนี่เลยครับ พี่มาเห็นอย่างของสวนของผมแบบไหน สวนของพี่ก็ต้องเป็นแบบนี้ ทำไมผมถึงการันตีขนาดนั้น เพราะว่ามันก็หมายถึงชื่อเสียงผมคือกัน เพราะว่าผมจะอยู่กับองุ่นตลอดชีวิต ผมทำมาหมดทุกอย่างแล้ว ผมจะอยู่ในตรงเนี้ยตลอดไป ผมถึงพลาดบ่ได้ เพราะว่ายกตัวอย่าง สองผัวเมียเนาะ เกษียณมา ไม่เคยจับจอบจับเสียมมาเลย อยากมาทำองุ่น เขามาหาผม อยากมาหา อยากมาทำองุ่น แต่ว่าไม่เคยจับเสียม ไม่เคยทำเกษตรมาเลย ผมบอกว่า ตา เอาตังค์ไปฝากธนาคารไว้เถอะ มันไม่สำเร็จหรอก ถึงจะมีเงินสิบยี่สิบล้านมันก็ไม่ได้ ถ้าคุณไม่เคยจับจอบเสียม ไม่เคยทำเกษตรเลยเนี่ย อยู่ๆมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเข้ามาหาเราเนี่ยบ่เอา ผมไม่อยาก ไม่อยากได้เงินตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นบาป ก็ คนน้อยๆยังไงต้องมีพื้นฐานเนาะ เกษตรต้องมีบ้าง เขารับราชการมาแล้วมีเงิน มีเงินเป็นสิบล้านเนี่ย อยากมาลงองุ่นทั้งหมดเลย บอกไม่เอา เคสนี้ไม่เอา ไม่รับ ต้องมีใจรักมาก่อนถึงเข้ามาหาผม ผมก็บอกให้กลับไปคิดใหม่ ต้องทำใจให้รักกับเขาได้ สุดท้ายเขาก็ไม่ ก็ไม่กลับมาอีก เพราะว่าเพียงอารมณ์ชั่ววูบ แต่ถ้าผมอยากได้เงินเขาจริงๆอะมีเยอะที่เอามาให้ บางสวนที่บางสวนของเจ้าใหญ่ๆอะ เศรษฐีอะ เนี่ยผมมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ย ลงให้ผมเลยส่งใส่เต็มที่เลย บอกพี่เอาไว้ ผมจะทำให้พี่แค่โรงเดียวก่อน พี่ลงทุนแค่หลักแสนลงเอาแค่นี้ก่อน ถ้าโรงเดียวพี่ประสบความสำเร็จ พี่จะเอาเป็นร้อยไร่ผมก็ไม่ว่า ถ้าว่าถ้าผมอยากได้เงินเขาอะ ผมเอาลูกน้องไปลงเลย บุ่มบั่มบุ่มบั่มเลย ผมรวยแล้วผมก็พอ มันบ่แม่น มันเป็นบาป ก็เลยไม่เอา คือ จุดประสงค์เราคืออย่างน้อยๆให้ให้เขาเห็นรอยยิ้มเหมือนของเราเนี่ย เขามาหาเราบางสวนเขามีเงินอยู่อยู่ก้อนหนึ่งเนาะ แล้วมาทำองุ่นปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาไม่ประสบความสำเร็จเขาไปไม่ได้ เงินก้อนหนึ่ง เป็นยังไงเสียคนไปเลยเด้ เสียคนเลย <chuckles> เขาก็ถึงเลยว่าต้องมั่นใจที่สุดให้ลงมือทำ บ่แม่นว่าเพียงอารมณ์ชั่ววูบ ให้คิดดีๆก่อนที่จะทำองุ่นแต่ว่าจั่งที่ผมแนะนำนั่นล่ะ ให้ซื้อไปปลูกก่อนสองสามต้นต้นสองต้นก่อนก็ได้ ไปทำความเข้าใจให้เขา ทำความรู้จักให้เขา เขาจั่งค่อยลงมือปลูกก็ได้ แต่ว่าถ้ามั่นใจมาหาผมเข้ามาในตอนเนี้ย หนูอยากได้แบบนี้เลยอะ ทำให้ได้ไหมก็ทำให้ได้ แต่ว่าต้องมีใจรักมาก่อนบ่แม่นว่าแค่อารมณ์ชั่ววูบ มันประสบความสำเร็จ เพราะว่าผมไปเฮ็ดไว้อยู่ไสมันก็ต้องเป็นแบรนด์ของผมคือกัน เป็นไอ้เป็นชื่อเสียงของผมอะ
ครับ
แต่เวลาขายเวลาหยังก็เป็นเงินของเขานั่นแหละเขาก็ แล้วก็ เป็นสิทธิ์ของเขา เวลาผมไปถ่ายทำที่สวนเขาหรือว่าไปสัมภาษณ์เขา ถ้าเขาไม่อนุญาตภาพผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถ่ายทำของเขาเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ เขาประสบความสำเร็จแล้ว ครับผม
อ่ะ พี่น้อยฝากเบอร์โทรไว้แหน่
เบอร์โทรที่ติดต่อได้ก็คือเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด เก้าแปดแปด ศูนย์ห้าสี่แปด ถ้าในอ่า ในเฟซก็คือ น้อยอินเตอร์ภาษาอังกฤษเด้อครับเด้อน้อยอินเตอร์มี มีเพจเดียว
อืม
อันเฟซหลายหลายน่ะบ่บ่แม่น <chuckles> มีเฟซเดียวแล้วก็ถ้าทางช่องทางการติดต่อทางการทำโครงสร้างโรงเรียนก็คือ
ครับ
ให้ search คำว่าบริษัททรัพย์อินเตอร์เอนจิเนียริ่งจำกัด จะขึ้นในหมุด มาถึงบริษัทได้เลยครับ ครับผม
ครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับพี่น้อยเป็นอย่างสูงครับที่พาน้องๆได้เยี่ยมชมสวนนะครับแล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติของหลายๆคนของเรานำว่าพืชอย่างองุ่นเนี่ยเป็นพืชเมืองหนาวที่บ่แม่น
ครับ ครับผม อืม ครับ
สามารถปลูกในไทยแล้วก็ปลูกได้ดีนำแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราได้มาเห็นตัวอย่างของพี่น้อยคือเรารู้เลยว่าพี่น้อยนี่มีใจรักองุ่นอีหลีแล้วก็เป็นคนที่เฮ็ดงานเพื่องาน
ครับ
เฮ็ดองุ่นแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นคนที่สิมาเรียนรู้แล้วก็เอาแบบพี่น้อยไปเฮ็ดอยากเห็นอยากประสบความสำเร็จแบบพี่น้อย
ครับ
พี่น้อยก็แนะนำว่าต้องมีความสุข
ครับ
เวลาเฮ็ดสวนองุ่นถ้าไปคิดถึงเรื่องเงินเลยอันนี้บ่แนะนำ
บ่แนะนำครับ
ให้ไปคิดใหม่
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เราได้แง่คิดหลายๆอย่างครับจากพี่น้อยในการเฮ็ดอิหยังให้ประสบความสำเร็จรวมถึงการเฮ็ดองุ่นนำครับแล้วก็หวังว่าทางบ้านถ้าเกิดว่าอยากลองเฮ็ดแบบพี่น้อยนะครับก็ขอให้ไปสำรวจจิตใจของเจ้าของดีๆว่าว่าเรามีใจรักคือพี่น้อยบ่นะครับแล้วรับรองว่าถ้าเกิดเรามีใจรักทุนเกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่า
แม่นเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน
สำเร็จแน่นอน
ครับผม ครับ
ครับถ้ามีใจรักคือกันนะครับสำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อยเป็นอย่างสูงครับ
ครับผม มื้อนี้ก็สิมีหยังมอบให้อยู่ ต้นพันธุ์เป็นสายพันธุ์อนูต้าบ่รู้ว่าสิมีหม้องปลูกบ่ก็เลยสิมอบให้เตรียมไว้ให้ ทางน้องน้องนี่นะครับ กับอันตัวนี้นำ นี่เด้อ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา